สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดยะลาของเราเริ่มคลี่คลายลงแล้วค่ะใน ห้า อำเภอ หลังจากน้ำลดพี่น้องประชาชนก็เร่งที่จะฟื้นฟูอาคารบ้านเรือนนะคะ รวมไปถึงรอลุ้นกันค่ะว่าหลังจากที่เขื่อนบางลางปล่อยเขื่อนน้ำจากเขื่อนมานั้นพี่น้องประชาชนนั้นจะเตรียมรับมือกันค่ะ
ค่ะ
น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดยะลาในห้วงที่ผ่านมานะคะโดยเฉพาะเขตเทศบาลนครยะลาค่ะได้มีพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตำบล ตะเซง นะคะสเตงค่ะในพื้นที่ตำบลสเตงค่ะได้รับความเดือดร้อนและได้รับผลกระทบถึง สามสิบสาม ชุมชน สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ครัวเรือนรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบ คนล่าสุดวันนี้นะคะจนถึงเช้าวันนี้ค่ะหลังฝนหยุดตกหนักแล้วค่ะน้ำที่ท่วมขังในพื้นที่ต่างๆลดลงเกือบเข้าสู่สภาวะปกติในบางพื้นที่อย่างย่านตลาดเก่าซึ่งมีเฉพาะตามซอยที่เป็นลุ่มต่ำยังมีน้ำท่วมขังอยู่รวมไปถึงตลาดเมืองใหม่บางจุดที่น้ำลดลงบ้างแล้วแต่บางจุดนั้นยังมีน้ำท่วมสูงอยู่ชุมชนบ้านร่มชุมชนสเตงชุมชนสายสิบห้าและชุมชนอื่นๆรวมไปถึงพื้นที่น้ำลดเข้าสู่สภาวะปกติบางจุดยังมีน้ำท่วมขังชาวบ้านต่างเร่งฟื้นฟูและทำความสะอาดบ้านเรือนของตัวเองโดยหลังจากน้ำท่วมขังนานสี่วันนั้นยังไม่ได้ยกของลงจากที่สูงนะคะเนื่องจากมีการเฝ้าระวังฝนรอบใหม่ค่ะขณะที่
ค่ะขณะที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยวาตภัยและดินถล่มจังหวัดยะลารายงานสถานการณ์ในพื้นที่หลังจากเกิดฝนตกหนักตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะทำให้บ้านเรือนทรัพย์สินของประชาชนสถานศึกษาพื้นที่การเกษตรและสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหาย แปด อำเภอ ห้าสิบแปด ตำบล สามร้อยห้าสิบแปด หมู่บ้าน สี่สิบห้า ชุมชนประชาชนได้รับผลกระทบ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ครัวเรือน หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คน เสียชีวิต สอง ราย อพยพ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ครัวเรือน ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คน มีในพื้นที่ยะหารามัน และเมืองยะลา ถนน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก สาย สะพาน สิบ แห่ง เสาไฟฟ้า สี่สิบเอ็ด ต้น โรงเรียน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แห่ง ขณะนี้ฝนในพื้นที่เริ่มหยุดตกหนัก ระดับน้ำเริ่มลดลง สถานการณ์ในพื้นที่เริ่มคลี่คลายแล้ว ห้า อำเภอ คืออำเภอบานังสตา อำเภอกาบัง อำเภอกรงปีนัง อำเภอทานโต อำเภอเบตง สำหรับอำเภอยะหา อำเภอเมืองยะลา และอำเภอรามัน ยังคงมีน้ำท่วมขัง เนื่องจากน้ำในแม่น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ โดยจังหวัดยะลาได้ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย เขตการให้ความช่วยเหลือหรือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน จังหวัดยะลา แปด อำเภอ ห้าสิบแปด ตำบล สามร้อยห้าสิบสอง หมู่บ้าน สี่สิบหก ชุมชน หนึ่ง เทศบาลตำบล แนวโน้มสถานการณ์ฝนเริ่มหยุดตกหนัก ระดับน้ำในแม่น้ำสายบุรี และแม่น้ำปัตตานี และคลองสาขาเริ่มลดลง